สังฆาสาหสมิทาโส
เจริญพรญาติโยมทุกท่าน
วะ
ร่วมทำวัตรเย็นไปกับศูนย์วิปัสสนาสากลเวชธรรม
สังโฆเมสามิกิสโล
ตำบลโนนน้ำเกี้ยง
ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์
อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์
พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า
ด้วยเดชแห่งบุญนี้
สังโฆทุกขัสสะฆาตาจะวิทาตาจะหิตัสสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สังฆาสาหังนิยาเทมิ
สารีรังชีวิตังหิทัง
ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ วันทันโตหังจริสามิ สังฆโสปฏิปันนตัง ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จะประพฤติตามซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ นาทิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวาเชนะ วัตเตยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆังเมวันทมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทัง ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตสสะ อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายวเจตสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเกกุกมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันหาตุอัจจยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินบันนั้น
กาลันตเร
สังวริตุงวสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป หันธรรมยังอติตปัจเจเวคณาปทังปนามาเส
อาชมยา
อปัจเจเวคิตวายังจีวรังปริพุตัง อ ตังยาวะเทวสีตาสะปฏิฆาตายะ อุณหาสะปฏิฆาตายะ ทังสัมมกะสวตาสัพพสิลิงสัมปสัมปัส
สานัง
ปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะหิริโกปินะปฏิจจาชนันทัง อาชมยาปจเวคิตวายโยปินทปาโตปริพุตโต โสเนวทวายนามันทายนามันทนาย
นาวิภู
สนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายสถิติยายาปนายา วิหิงสุปาลติยาพัมมจริยานุกหายา อิติปุรานันจะเวทานังปฏิหังคามินาวัน
จเวทานังนา
อุปเทสามิ ยาตาราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ อาชมยาปจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวะเทวสีตาสะปฏิฆาตายะ อุณหาสะปฏิฆาตายะ ทังสัมมกะสวตาสัพพสิลิงสัมปสัมปัส
สานัง
ปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะอุตุปริสยาวิโนทานังปฏิสัลลานาลามาทัง อาชมยาปจเวคิตวายโยคีลานาปัจจยเปสัช
ชาปริ
ภิกขาโลปริพุตโต